เคยลองคิดกันดูไหมครับว่าปัญญาที่แท้จริงเนี่ยจะช่วยให้เรารอดพ้นจากสถานการณ์ที่มันคับขันจริง ๆ ได้ยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบจากเรื่องเล่าในพุทธกาลกันนะครับ กับกักกรชาดก เรื่องราวที่จะทำให้เราเห็นเลยว่า สติปัญญาที่เฉียบแหลมเนี่ยสามารถนำทางชีวิตให้เราผ่านพ้นพยันตรายไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจจริง ๆ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นที่พระเชตวันมหาวิหาร ที่ประทับของพระบรมศาสดาของเรานั่นเองครับ ในสมัยนั้นนะครับ มีภิกษุหนุ่มอยู่รูปหนึ่ง เป็นศิษย์ของพระสารีบุตร ท่านเป็นที่รู้จักกันดีเลยในหมู่พระสงฆ์ด้วยคุณธรรมข้อหนึ่งที่โดดเด่นมากๆ นั่นก็คือ ความรอบคอบ ในการดูแลรักษาร่างกายและก็จิตใจของท่านเอง
ความรอบคอบของท่านนี่เป็นที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับ ท่านจะระมัดระวังเรื่องอาหารการฉันอยู่เสมอเลย คือจะไม่ฉันของที่ร้อนไปหรือว่าเย็นจนเกินไป เพราะท่านรู้ดีว่ามันอาจจะทำให้ร่างกายไม่สบายได้ แล้วก็จะหลีกเลี่ยงการไปยืนอยู่กลางแดดจัดๆ หรือลมแรงๆ โดยไม่จำเป็น แล้วก็จะพิจารณาเลือกฉันแต่อาหารที่มันเกื้อกูลต่อร่างกายเท่านั้น เรียกได้ว่าท่านเป็นผู้ที่มีสติ รู้จักป้องกันตัวเองจากเหตุที่จะทำให้เจ็บป่วยได้อยู่ตลอดเวลาเลยครับ
ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเหล่าภิกษุก็นั่งสนทนากันถึงความฉลาดในการดูแลรักษาร่างกายของภิกษุหนุ่มรูปนี้แหละครับ พระศาสดาก็ได้เสด็จผ่านมาพอดี พอพระองค์ได้ยินเข้าจึงตรัสว่า ความฉลาดของภิกษุรูปนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ในชาตินี้เท่านั้นนะ แต่เป็นสิ่งที่สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียว แล้วพระองค์ก็ทรงนำเรื่องราวในอดีตมาตรัสเล่าให้ฟังครับ เอาละครับ เรามาย้อนเวลากลับไปสู่อดีตกาลพร้อมๆกันเลย ในสมัยพระเจ้าพรหมทัตแห่งกรุงพาราณสี ณ ป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ไพศาล มีพรานนกอยู่คนหนึ่งครับ เขากำลังพยายามไล่จับไก่ป่าตัวหนึ่ง ซึ่งเจ้าไก่ตัวนี้เนี่ยมีไหวพริบและสติปัญญาหลักแหลมมากๆ และไก่ตัวนี้นี่แหละครับ ก็คืออดีตชาติของภิกษุหนุ่มผู้รอบคอบที่เราพูดถึงกันอยู่นั่นเอง การขับเคี่ยวกันระหว่างนายพรานกับไก่ผู้มีปัญญานี่น่าติดตามมากเลยนะครับ คือนายพรานเนี่ยงัดทุกกลอุบายออกมาใช้เลย ทั้งเอาไก่ต่อมาล่อให้ส่งเสียงขัน ทั้งถือบ่วงถือแร้วซ่อนไว้หวังจะดักจับ แต่ไก่ป่าตัวนี้กลับรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมทั้งหมดเลย ไม่ยอมหลงกลเข้าไปใกล้แม้แต่น้อย พอนายพรานเปลี่ยนแผนใหม่ ใช้กิ่งไม้มาบังตัวแล้วค่อยๆ คลืบคลานเข้าไป เจ้าไก่ที่ฉลาดตัวนี้ก็ยังคงรักษาระยะห่าง แล้วก็ถอยหนีอย่างระมัดระวังอยู่ตลอด แต่นายพรานก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ไล่ตามไก่ป่าตัวนั้นไปแบบไม่ลดละเลย จนกระทั่งไก่ผู้ชาญฉลาด ต้องถอยร่นเข้าไปจนเกือบจะจนมุมแล้ว ในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นขนาดนี้ ไก่ตัวนี้จะใช้วิธีไหนเพื่อเอาชีวิตรอดกันล่ะครับ และแล้วในวินาทีที่ไม่มีใครคาดคิดเลยครับ ไก่ป่าตัวนั้นก็หยุดนิ่ง หันมาเผชิญหน้ากับนายพราน แล้วก็เอ่ยคำพูดออกมาเป็นภาษามนุษย์ ด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่เปี่ยมไปด้วยปัญญาว่า สหายพราน ท่านลองมองดูต้นไม้ในป่านี้สิ ต้นไม้เหล่านั้นล้วนยืนอยู่กับที่ ไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนเลย ต่างจากท่านที่ต้องเหน็ดเหนื่อย ก้าวเดินไล่ตามเราไปทางโน้นทีทางนี้ที เป็นคำพูดที่เรียบง่ายนะครับ แต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย วาจานั้นทำให้นายพรานถึงกับหยุดชะงักไปเลยครับ เกิดความละอายใจขึ้นมาทันที เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังพ่ายแพ้กับสติปัญญาของสัตว์ตัวเล็กๆ และกำลังทำในสิ่งที่มันเปล่าประโยชน์ ในที่สุด นายพรานก็เลยตัดสินใจเลิกล้มความตั้งใจ ปล่อยให้ไก่ผู้มีปัญญาบินหนีเข้าป่าไปได้อย่างปลอดภัย พอทรงเล่านิทานในอดีตจบลง พระศาสดาก็ทรงเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดกลับมาสู่ปัจจุบัน เพื่อที่จะเฉลยให้เหล่าภิกษุได้รู้ว่า ตัวละครในชาดกเรื่องนี้เนี่ย แท้จริงแล้วคือใครกันบ้างในภพชาติปัจจุบัน และนี่คือบทสรุปที่น่าทึ่งมากครับ พรานป่าที่พยายามอย่างไม่ลดละในครั้งนั้น ได้กลับชาติมาเกิดเป็นพระเทวทัต ส่วนไก่ป่าผู้ชาญฉลาดที่ใช้ปัญญาเอาตัวรอดมาได้ ก็คือภิกษุหนุ่มผู้รอบคอบในปัจจุบันนั่นเองครับ และสำหรับรุกขเทวดาที่เฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความหยั่งรู้ในป่าวันนั้น ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระตถาคตเจ้านั่นเอง จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้รับฟังกันมานะครับ กักกรชาดกก็ได้มอบคติธรรมที่ล้ำค่าเอาไว้ให้เราได้นำไปขบคิด นั่นก็คือ พลังแห่งปัญญาที่สามารถนำพาชีวิตให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงได้ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ผู้มีปัญญาย่อมมองเห็นภัยและรู้จักหลีกเลี่ยงตั้งแต่เนิ่นๆ ความรอดพ้นที่แท้จริงไม่ได้มาจากพละกำลังนะครับ แต่เกิดจากสติ ความรอบคอบ และการรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของพยันตรายต่างๆ ซึ่งข้อคิดเนี้ยเนี่ยเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เสมอเลย ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม หากเรามีสติและปัญญา เราก็จะสามารถหาทางออก และรอดพ้นจากอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวในครั้งนี้นะครับ และหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในการบอกเล่าครั้งต่อไป สวัสดีครับ